ธรรมนิพนธ์เรื่อง ข่าวคราวของท่านเมียวมิจึโชนิน ข้อความธรรมนิพนธ์ ทองยิ่งถูกเผาไฟ สียิ่งสุกปัง ดาบยิ่งลับยิ่งคม ยิ่งสรรเสริญบุญกุศลของสัทธรรมปุณฑริกสูตรมากขึ้นเพียงใด บุญกุศลของตนเองก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นเพียงนั้น จงจำไว้ว่า ยี่สิบแปด บทของสัทธรรมปุณฑริกสูตร มีอยู่เพียงไม่กี่ข้อความที่ชี้แจงถึงความจริง แต่มีถ้อยคำแห่งการสรรเสริญอย่างมากมาย วงเล็บธรรมนิพนธ์หน้า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ขยายความ ทองยิ่งถูกเผาไฟสียิ่งสุกปัง ดาบยิ่งลับก็ยิ่งคม เช่นเดียวกัน ยิ่งสรรเสริญบุญกุศลของสัทธรรมปุณฑริกสูตรมากขึ้นเพียงใด บุญกุศลของตนเองก็จะยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นเพียงนั้น จงตระหนักว่าใน ยี่สิบแปด บทของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ส่วนที่เทศนาถึงหลักธรรมะมีเพียงเล็กน้อย แต่มีถ้อยคำแห่งการสรรเสริญอยู่มากมาย ความเป็นมา ธรรมนิพนธ์ฉบับนี้เป็นจดหมายที่พระนิชิเรนไดโชนินเขียนในเดือน อธิกมาสมีนาคมคริสตศักราช หนึ่งสองเจ็ดหก วงเล็บปีเคนจิที่สอง ที่เขามิโนบุ โดยมอบให้ท่าน เมียวมิจึโชนิน วงเล็บท่านเมียวมิจึผู้สูงส่ง รายละเอียดเกี่ยวกับท่านเมียวมิจึโชนินไม่ปรากฏชัด แต่เนื่องจากเรียกว่าเรียกท่านว่าโชนิน จึงสันนิษฐานว่าเป็นลูกศิษย์ที่มีความศรัทธาเข้มแข็ง และจากเนื้อหาของธรรมนิพนธ์คาดว่า ท่านกับภรรยาภาคเพียรในการปฏิบัติศรัทธาและส่งสิ่งของทำบุญถวายแก่พระนิชิเรนไดโชนินอยู่เนืองๆเป็นลูกศิษย์ที่มีคุณงามความดี ในตอนต้นของธรรมนิพนธ์พระนิชิเรนไดโชนินแสดงความขอบคุณต่อการทำบุญถวายเหรียญเป็นเม็ดเงินห้าพวง จากนั้นได้ถวาย ได้กล่าวอย่างชัดเจนเกี่ยวกับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ของการทำบุญด้วยอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต เนื่องจากชีวิตเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าสูงสุดนี่เอง ต่อมากล่าวถึงประวัติศาสตร์โดยย่อของพุทธศาสนาในประเทศญี่ปุ่น แล้วระบุว่าพระวิสิตจาริตรโพธิสัตว์จะปรากฏตัวในสมัยธรรมปลาย และเผยแผ่อักษรห้าตัวแห่งเมียวโฮเรงเงเคียวในชมพูทวีป จากนั้นได้เน้นย้ำถึงความเป็นปุถุชนของตนเอง เช่นมิได้เป็นศาสดาของนิกายใดเป็นต้น แล้วกล่าวถึงเรื่องที่ท่านสวดนำเมียวโฮเรงเงเคียวล่วงหน้าพระวิสิตจาริตรโพธิสัตว์ พระนิชิเรนไดชินินกล่าวว่าการที่ตัวท่านสวดไดโมคุซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสัทธรรมปุณฑริกสูตร และแนะนำให้คนอื่นสวดด้วยนั้น เป็นเพราะกำลังปฏิบัติตามพระสูตรอย่างแน่วแน่ยิ่งไปกว่านั้น พระนิชิเรนไดโชนินได้หวนรำลึกถึงการประสบกับการบีทาธรรมต่างๆตลอดเวลา ยี่สิบ ปี อันเนื่องมาจากการเผยแผ่ไดโมคุนี้ แล้วสอนอีกว่าสิ่งนี้ล้วนเป็นไปตามที่เทศนาอยู่ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรทั้งสิ้น การที่พระนิชิเรนไดโชนินยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียว และเริ่มต้นเผยแผ่ธรรมไพศาลในสมัยธรรมปายเช่นนี้ เป็นดั่งผงธุลีหนึ่งเม็ดที่ทับถมจนกลายเป็นเขาพระสุเมรุ น้ำค้างหนึ่งหยดที่สะสมจนกลายเป็นมหาสมุทร เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าด้วยการต่อสู้ของพระนิชิเรนไดโชนินนับตั้งแต่ก่อตั้งคำสอน คนที่สวดธรรมอัศจรรย์จึงแผ่ขยายจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง แล้วคลื่นแห่งการเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ครอบคลุมไปทั่วประเทศญี่ปุ่น ในตอนท้ายพระนิชิเรนไดโชนิน ส่งเสริมกำลังใจท่านเมียวมิจึโชนินและภรรยาซึ่งสนับสนุนท่านในการเผยแผ่ธรรมไพศาลและกล่าวว่าความตั้งใจของเมียวมิจึโชนินก็เท่ากับการเผยแผ่ไดโมคุแห่งสัทธรรมปุณฑริกสูตรในประเทศญี่ปุ่น บุญกุศลอันยิ่งใหญ่เหล่านี้จะมารวมอยู่ในชีวิตของเมียวมิจึโชนิน ยิ่งกว่านั้นจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากเทพธรรมบาลทั้งหลายอย่างแน่นอน พระนิชิเรนไดโชนินปิดท้ายธรรมนิพนธ์ ฉบับนี้ด้วยการยิ่งสรรเสริญบุญกุศลของสัทธรรมปุณฑริกสูตร บุญกุศลจะยิ่งเพิ่มพูน ดุจดั่งทองคำยิ่งถูกไฟเผาให้บริสุทธิ์ก็ยิ่งสุกปัง ดาบยิ่งลับยิ่งยิ่งคม สาระสำคัญ การสรรเสริญจากใจจริง ข้อความธรรมนิพนธ์ตอนนี้สอนถึงความยิ่งใหญ่ของบุญกุศลแห่งการสรรเสริญสัทธรรมปุณฑริกสูตร ในย่อหน้าก่อนข้อความตอนนี้พระนิชิเรนไดชนินกล่าวว่าความตั้งใจที่จริงใจในการเผยแผ่ธรรมไพศาลของท่านเมียวมิจิโชนิน เทียบกับเทียบเท่ากับการเผยแผ่ไดโมคุแห่งสัทธรรมปุณฑริกสูตรไปทั่วประเทศญี่ปุ่น ดังนั้นหลังจากนี้ไปบุญกุศลที่ได้รับจากการสวดไดโมคุของผู้คนมากมายจะมารวมอยู่ในชีวิตของท่านเมียวมิจิโชนินอย่างแน่นอน แล้วชี้ให้เห็นเกี่ยวกับบุญกุศลที่ไม่มีสิ่งใดเหนือกว่ายิ่งไปกว่านั้น หลังจากที่ส่งเสริมกำลังใจ แก่ภรรยาท่านเมียวมิจิโชนินให้การสนับสนุนสามีแล้ว พระนิชิเรนไดโชนินยังกล่าวอีกว่า ทองยิ่งถูกเผาไฟ สียิ่งสุกปัง ดาบยิ่งลับยิ่งคม ทองคำยิ่งถูกไฟเผาให้บริสุทธิ์ ก็ยิ่งสุกปัง ดาบยิ่งลับยิ่งคม เช่นเดียวกันยิ่งสรรเสริญบุญกุศลของสัทธรรมปุณฑริกสูตร บุญกุศลของตัวเราจะยิ่งเพิ่มพูน ในสัทธรรมปุณฑริกสูตร ยี่สิบแปด บท มีเพียงไม่กี่ข้อความที่เทศนาถึงความจริง ซึ่งความหมายว่าส่วนที่เทศนาถึงแก่นแท้ของหลักธรรมนั้นมีไม่มาก กล่าวได้ว่าสัทธรรมปุณฑริกสูตร เป็นพระสูตรที่พระสักยมุนีพุทธะ พระพุทธะทั้งหลายทั่วทั้งสิบทิศตลอดจนปวงสรรพสัตว์ทั้งหมดพากันสรรเสริญบุญกุศลของหลักธรรมอันสูงสุดที่เรียกว่าการบรรลุพุทธภาวะของประชาชนทั้งหลายด้วยเหตุนี้พระนิชิเรนไดชินินจึงกล่าวว่าบุญกุศลจะพรั่งพรูนขึ้นภายในจิตใจที่สรรเสริญต่อนัมเมียวโฮเรงเงเคียวอันเป็นแก่นแท้ของสัทธรรมปุณฑริกสูตร สำหรับพวกเราแล้วก็คือการบอกกล่าวความยิ่งใหญ่ของความปิติยินดีในการปฏิบัติศรัทธาที่ตนรู้สึกอย่างแท้จริง รวมทั้งประสบการณ์ของความศรัทธาของตนอย่างตรงไปตรงมา นอกจากนี้การชมเชยและการส่งเสริมกำลังใจสมาชิกที่เคลื่อนไหวเพื่อเผยแผ่ธรรมไพศาลก็จะทำให้บุญกุศลของธรรมสัจจรรย์ยิ่งส่องประกายและแผ่ขยายออกไป อาจารย์อิคิดะกล่าวว่ายิ่งสรรเสริญความยอดเยี่ยมของธรรมสัจจรรย์บุญกุศลของตนเองก็จะยิ่งเพิ่มพูน การสรรเสริญจากใจจริงจะเพิ่มความสุขบุญวาสนา และความปิติยินดีเป็นทวีคูณ ที่ใดมีการกระทำเช่นนี้ ผู้มีความรู้ความสามารถยิ่งแสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ขอให้ภาคภูมิใจในเกียรติของโพธิสัตว์จากพื้นโลกสวดไดโมคุอย่างชัดเจนและดังกังวานแล้วบอกเล่าประสบการณ์แห่งความปิติยินดีในการปฏิบัติศรัทธาของตนครั้งแล้วครั้งเล่า ขอบคุณครับ